MEA รับรางวัลระดับ WINNER โครงการ ASEAN Risk Award ARA สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงรับรางวัลระดับ WINNER โครงการ ASEAN Risk Award ARA สองพันยี่สิบสาม สาขา Risk Culture Award ในฐานะองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการสนับสนุนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างความตระหนักของพนักงานภายในองค์กร ให้สามารถนำเครื่องมือการบริหารความเสี่ยงมาใช้ในการตัดสินใจในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีบุคคลและหน่วยงานที่มีชื่อเสียงในด้านการบริหารจัดการองค์กรและการบริหารความเสี่ยงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานพร้อมรับฟังผลการพิจารณารางวัล ทั้งนี้ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดย Enterprise Risk Management Academy อี อาร์ เอ็ม เอ ณ โรงแรมคองคอร์ดโฮเทล สิงคโปร์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ MEA ในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรีและสมุทรปราการ มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้เกิดการถ่ายระดับการบริหารความเสี่ยงองค์กรสู่ระดับสายงานและหน่วยงาน โดยมุ่งมั่นให้พนักงานมีการนำเครื่องมือการบริหารความเสี่ยงไปใช้ในการปฏิบัติงาน การบริหารงาน และการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญจนเกิดเป็นวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยง ทั้งยังเป็นการสร้างแรงจูงใจในการบริหารความเสี่ยงเพื่อลดระดับความรุนแรงของความเสี่ยงที่สำคัญ นอกจากนี้ MEA สนับสนุนให้พนักงานในองค์กรสามารถบรรลุวัตถุประสงค์และความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียการพัฒนาและยกระดับแนวทางการดำเนินงานและผลการดำเนินในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการบริหารความเสี่ยง การกำกับดูแลกิจการพร้อมส่งมอบคุณภาพงานบริการที่ดีแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าต่อไป เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ASEAN Risk Award สองพันยี่สิบสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ อาร์ เอ สองพันยี่สิบสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Risk Culture Award เครื่องหมายสี่เหลี่ยม อาร์ เอ็ม ดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Risk Management เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Risk Culture เครื่องหมายสี่เหลี่ยม จี อาร์ ซี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม MEA เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการไฟฟ้านครหลวง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร